สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำบุญไหว้พระ กันที่วัด พุทธพรหมยาน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สังคมวันนี้ เราจะต้องหนีความวุ่นวาย ไปเที่ยววัดบนเกาะกลางแม่น้ำบางปะกง ดินแดนแห่งสวรรค์บนสายน้ำบางปะกงแห่งเกาะลัด ไปสัมผัส ความเงียบสงบของวัดพรหมพุทธพรหมยาน ที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำบางปะกง ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดออกจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ๆได้จริง เพียง ท่านขับรถมาที่ ท่าเรือและลงเรือข้ามฝั่งไป ก็จะมีเห็นวัดเล็กๆกลางแม่น้ำแห่งหนึ่ง เผยโฉมให้เห็นทีละเล็กทีละน้อย และจะเห็นพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ ที่ส่องแสงระยิบระยับไปจนถึงตัววัดที่มีสีขาว สะอาดตาราวกับเชิญชวนเข้าไปหาความสงบอย่างแท้จริง พอลงจากเรือก็ต้องยืนตะลึงกับบรรยากาศรอบๆของวัด ที่เงียบสงบ แม้จะเป็นวันที่มีนักท่องเที่ยว บางตาก็ตาม แต่ทุกคนที่เข้ามาด้วยความรู้สึกเคารพและตั้งใจมาทำบุญผ่านสวนที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น มันเหมือนกับเข้าไปในสู่อีกโลกหนึ่งที่เป็นด้วย ความสงบและความเป็นมงคล ทำให้รู้สึกจิตใจสบายอย่างบอกไม่ถูกเลย หนึ่งในจุดเด่นที่ผม ได้ประทับใจก็คือพระวิหารที่กำลังก่อสร้าง วิหารแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ใหญ่โตเท่านั้นแต่ประดุประดับ ไปด้วยกระจกระยิบระยับที่สะท้อนแสงพระอาทิตย์ ตอนบ่ายดูเหมือนแสงไฟที่ระยิบระยับในนิทานเลย ตัวอาคารมีสีขาวติดตัดกับแม่น้ำ พอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆก็จะเจอจุดสักการะที่จัดเรียงไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ละจุดก็มีความพิเศษและมีความงดงามเฉพาะตัวเช่น ศาลาที่ประดับด้วยลวดลายไทยอย่างละเอียด หรือพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่กลางศาลาเล็กๆทำให้มีความรู้สึกเหมือนเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และความสงบ ใครก็ตามที่ได้แวะเวียนมาที่นี่จะรู้สึกประทับใจอย่างแน่นอน ดูแล้วให้มีความรู้สึกสงบและเย็นใจเป็นพิเศษ จะต้องเก็บความงดงามนี้ไว้ทุกซอกทุกมุม บรรยากาศที่นี่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาที่พักใจ อย่างเช่นก็คือวัดพุทธพรหมยาน ไม่ใช่เพียงแต่สำหรับไหว้พระเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ให้เราได้พักผ่อนจิตใจและได้รับพลังความสงบเงียบกลับไปสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยว สัมผัสวัดความงดงามที่นี่แล้ว รับรองเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะต้องหลงไหลในความสงบและเสน่หาที่ไม่เหมือนใครนะครับ เรามาดูประวัติวัดพุทธพรหมยานนะครับ วัดพุทธพรหมยานตั้งอยู่บนเกาะลัด ก็คือเกาะเล็กๆ อยู่ในอำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นเมืองแห่งสายน้ำนะครับ มีพระประหลัดเอกลักษณ์ปัญญาคโมเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน หรืออีกสมญานามก็คือพระผู้สร้างโบสถ์สีทอง เจ้าวาดแห่งวัดพุทธพรหมยาน เป็นผู้มีจิตศรัทธาและมีความเชื่อมั่นอันแรงกล้าในพุทธศาสนา ในปฏิปทานของพระพระมหาพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุง เมื่อท่านได้มาถึงเกาะลัดนี้แล้ว ตรงบริเวณนี้จึงได้ตัดตั้งจิตอธิษฐานขอบารมี พระพุทธเจ้าและหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สร้างวัดบนเกาะแห่งนี้ จึงได้ก่อเกิดพระโบสถสีขาวสว่างไสว สดใสดังแก้ว โดดเด่นเป็นสง่าบนเกาะลัด งดงามดุจแดนพระนิพพาน โดยมีท่านท้าววิรุณปักษ์พญานาคห้อมล้อมพระอุโบสถไว้ ดังจะสื่อว่าจะได้ดูแลพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนานเท่านาน ภายในพระอุโบสถยังเป็นที่ประดิษฐานของพระวิสุทธิเทพ สมเด็จพระปฐมปางปรินิพพานนะครับ พระวิสุทธิเทพหรือพระอริยบุคคลที่หมดแล้วกิเลสซึ่งถือเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง เมื่อดับธาตุขันธ์แล้วท่านจะเข้าสู่แดนสังคตธรรมหรือดินแดนที่สิ้นแล้วซึ่งราคะโทสะโมหะ จะมีสภาวะเปรียบเป็นดังพระวิสุทธิเทพ ดังนั้นพระวิสุทธิเทพหรือผู้ที่อยู่บนพระนิพพานทุกๆพระองค์ ทั้งสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้า พระปัจจพระปัจจเจกับพระพุทธเจ้ารวมถึงพระอรหันต์ทุกพระองค์ ซึ่งละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ตามปริมาณในการสร้างเป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้ ซึ่งให้เราตั้งปณิธานการสร้างก็คือเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง เพราะหลวงพ่อท่านได้เคยปรารภขึ้นว่ามีความใจ ตรงกับพระไตรปิฎกโดยส่วน ตัวของพระอาจารย์เองมีความนับถือพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพรหมยานเป็นอย่างที่สุด จึงได้ชื่อจากวัด จนมีนามของท่านอยู่ก็คือวัดพุทธพรหมยานนั่นเองนะครับ ขณะนี้ได้มีผู้ ยังไม่มีผู้ได้สร้างพระวิสุทธิเทพพระประธาน ในพระอุโบสถเป็นอย่างจริงเป็นจริงเป็นจังโดยมีเจตนาเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ ทราบ ความ การการนับถือมรดกความ ทางธรรมสืบ ต่อไปยังชั่วลูกช่วงหลาน เพราะถ้าคนที่ไม่เห็นก็จะคิดว่าท่านเป็นเพียงเทวดา จึงเกิดความประมาทโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ บางคนเพิ่งเคยมาที่วัดของพระอาจารย์นี้ก็คิดว่าทำไมพระอาจารย์เอาเทวดาไว้ข้างบนและ เอาพระไว้ข้างล่างเพราะ คนยังไม่เข้าใจว่าจึงไม่รู้ว่าท่านคือใคร จึงต้องการถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้องออกไปโดยพระอาจารย์เองได้ตั้งใจไว้ว่าจะจัดทำเป็นหนังสือแจกและมีป้ายติด ตั้งไว้เพื่อให้เป็นความรู้ว่าพระอรหันต์ จากทุกพระองค์มีกายสังขารดับลงไปแล้วก็จะมีกายเป็นองค์ วิสุทธิเทพนั่นเองนะครับ คำว่าเทวะหรือเทพแบ่งออกเป็นสามประการคือสมุติเทพได้แก่ ผู้เป็นเทพโดยสมมุติเช่นพระมหาพระพระราชามหากษัตริย์ ที่ปกครองบ้านเมืองนะครับเป็นสมุติเทพที่เราให้ความเคารพ สอง อุปัติเทพได้บุคคลที่ทำคุณงามความดีและกุศลธรรมเพื่อตายไปแล้วไปจุติเป็นเทพบุตรหรือเทพธิดาบนสวงสวรรค์ มีทั้งหมดหก หกชั้นได้แก่จตุมหาราชิกาเทวภูมิ ดาวดึงส์เทวภูมิ ยามาเทวภูมิดุสิตเทวภูมิ นิมมานรตีเทวภูมิ ปริต ปรนิมิต วาด วัติเทวภูมิรวมทั้งชั้นพรหมภูมิด้วยกัน วิสุทธิเทพได้แก่พระอริยบุคคลที่หมดกิเลส และบริสุทธิ์ซึ่ง ก็คือพระอรหันต์นี้เอง เมื่อท่านดับพระ ธาตุขันธ์ไปแล้วท่านก็จะเข้าสู่พระนิพพานนะครับ พระวิสุทธิเทพสมเด็จองค์ปฐมปาง พระนิพพานเริ่มสร้างในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นผลงานประติมากรรม ปั้นโดยพระอาจารย์สุชาติเลิศภูมิปัญญาเป็นผู้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ประติมากรรมอันงดงามเป็นขนาดองค์พระสูง สิบเอ็ด เมตรนะครับ คำนิยามของการสร้างพระวิสุทธิเทพในทางโลกคือ กายาดั่งพระกิริยาดั่งเทพก็คือ รูปร่างทรวดทรงดังเทพพระพักตร์ดังพระเป็นจุดสังเกตได้แต่ในความเป็นจริงนั้นพระองค์มีพระวรกายที่โปร่งแสงและมี มีพระผิวพรรณที่รังสีและสว่างไสวมากกว่าทุกชั้นนะครับ เหตุใดพระอาจารย์เอกลักษณ์จึงสร้างหลังคาพระอุโบสถด้วยสแตนเลสและไม่ร้อนหรือก็เพราะว่า พระอาจารย์คิดถึงภูมิทัศน์ของวัดวัดอยู่บนเกาะ การขน โครงสร้างต่างๆมาจะลำบากจึงคำนึงถึงโครงสร้างที่เบา เพื่อไม่ยากต่อการขนส่งยากนักนะครับจึงเลือกโครงสร้างที่ให้มีความทนทานและสว่างไสว คล้ายกับแก้วเป็นประกายคล้ายกระจกสรุปก็คือสแตนเลสมีความทนทานต่อสภาพอากาศและ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมีความโปร่งแสงสว่างไสวที่ดีเข้ากับคอนเซปต์ของวัดพอดีนะครับ ผู้สร้าง ที่จริงก็เน้นในเรื่องภูมิ ภูมิทัศน์การขนย้ายการทำงานที่ความสุข ต่อทุกส่วนของวัด นะครับ เมื่อมาที่วัดผม ที่นี้แล้วนะครับ ก็มันจะมีสถานที่เช็คอินภายในวัดตามจุดต่างๆมีด้วยกันหลายจุดไม่ว่าจะเป็นศาลาเรือนแก้ว เป็นศาลาที่ใช้ในการฝึกพุทธนิมิตและกิจกรรมทางวัดในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ มีศาลาหนึ่งไร่มีที่ศาลานี้จะมีพระพุทธรูปปางนาคปก รูปปั้นเหมือนหลวงปู่ปานแห่งวัดบางนมโค พระราชพรหมยานวัดท่าสุงและพระชำระหนี้สงฆ์เป็นศาลาที่ใช้ในการ ประกอบพิธีทางศาสนาเช่นพิธีไหว้ครูกฐินประจำปีนะครับ โดยมีลูกศิษย์ ลูกหาจากสารทิศหลั่งไหลมาอย่างมากมายทางด้านบนของประตูทางเข้าจะมีรูปวาดภาพของท่านปู่และท่านย่านะครับ สถานที่แห่งนี้ควรไปเป็นพิเศษถ้าไปไม่ถึงถือว่าพลาดโอกาสนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเรือนทิพย์วิมานจุดประสงค์ในการสร้างของพระอาจารย์เปรียบเสมือนวิมานทิพย์อย่างหนึ่ง รูปแบบโครงสร้างเป็นเรือกำปั่นสีขาวมุกสองชั้นนะครับชั้นบนสุดของเรือเป็นที่ประดิษฐานองค์พระวิสุทธิเทพ ให้ผู้ไปเยือนได้สักการะบูชาชั้นล่างลงมาจะมีองค์พญายมราชประดิษฐานตั้งอยู่ซึ่งอานิสงส์ของการบูชานับถือพญายมราชนั้นเชื่อว่าผู้ผีปีศาจต่างๆไม่กล้าระคายเข้าหรือป้องกันภัยให้ผู้สวดมีความแคล้วคลาดจากอันตรายมีอายุยืนยาวและมี ผู้นิยมเอ่อนิยมสวดเพื่อต่ออายุให้ผู้ป่วย เป็นต้นนะครับ หลายคนสงสัยว่าท้าวเวสสุวรรณกับท้าวพญายมราชเป็นองค์เดียวกันหรือไม่ เอ่อตอบได้เลยนะครับไม่ใช่ ท้าวเวสสุวรรณนั้นก็คือหนึ่งในจัตุโลกบาลทั้งสี่สถิตอยู่ชั้นจตุมหาราชิกาเป็นผู้ดูแล ภูมิพันธ์ทางทางด้านทิศเหนือส่วนองค์พญายมราชนั้นท่านเป็นพรหมทำหน้าที่ช่วยคนไม่ให้ตกนรก หากผู้นั้นยังมีความดีความเอ่อความดีงามอยู่ที่ระลึกถึงท่านได้ท่านจะอยู่ที่สำนักพญายมราชนะครับ เอ่อ ที่วัดนี้จะมีพระปัจเจพุทธเจ้าปางประทานพรขนาดหน้าตักกว้างเก้านิ้วเป็น พุทธลักษณะปางนั่งประทานพรห่มจีวรคลุมนะครับ แล้วก็มีตะกรุดแสนรักเน้นความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว ในหมู่คณะติดต่ออะไรก็จะทำให้ผู้นั้นอ่อนไหวเมตตา กรุณาแนวโน้มในทางที่ดีนะครับ ที่วัดมีพยันมหาลาภหรือพยันที่ขายนะครับพยันนี้ผู้ที่ต้องการขายที่ดินหรือหลังจากที่เช่าพยันนี้มาแล้วให้บอกกล่าว เจ้าที่เจ้าทางศาลหลักเมืองนะครับ ท้าวมหาทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่รักษาที่ดินนั้นนะครับ ช่วยให้ปฏิบัติ ในการ ขายได้โดย ฉับพลันทันทีนะครับ ที่วัดยังมีนกสาลิกาเลขทรัพย์ มีเรื่องเด่นในเรื่องเมตตาเสน่ห์ค้าขายเรียกทรัพย์ความรุ่งเรืองความแคล่วตัวคล่องตัวและสุขภาพแข็งแรง วัดพุทธพรหมยานนี้ยังเป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมของผู้ใฝ่ธรรมซึ่งแนวทางปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์เอกลักษณ์นั้นจะเป็น แนวทางพุทธ นุสติและอานาปานสติส่วนการฝึกมโน นั้นจะมีเป็นรอบๆถ้ามี ก็จะประกาศออกไปตามเพจของวัดโดยปกติจะสอนพุทธนิมิตหรือพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กับอานาปานสติกรรมฐาน การฝึกพุทธนิมิตของพระอาจารย์เอกลักษณ์นะครับ จะมีกรรมฐานครบสามกองก็คือพุทธา นุสติ อานาปานสติและกสิณนะครับ พุทธานุสติเป็นการทำสมาธิโดยน้อมจิตระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าความเลื่อมใสความศรัทธาให้จิตเป็นหนึ่ง ส่วน อานาปานสติหมายถึงความระลึกรู้ตัวในลมหายใจเข้าหายใจออก เอ่อเป็นได้ทั้ง สมณกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานส่วนกสิณในการฝึกกรรมฐานหมวดหนึ่งด้วยการใช้วัตถุ สำคัญเพ่งเพื่อ จูงจิตใจให้เป็นสมาธิไม่ฟุ้งซ่าน นะครับเพราะสีของพระพุทธเจ้าเป็นกสิณอยู่แล้วจึงทำให้ได้กรรมฐานทั้งสามกองในเวลาเดียวกันโดยวัดจะมีการฝึกพุทธนิมิตทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์ที่สี่ของเดือนเป็นการฝึกกรรมฐานประจำเดือนนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถมาบวชชีพราหมณ์แบบค้างคืนจนถือศีลห้าและศีลแปดตามกฎระเบียบของการเข้าบวชนะครับ ได้อย่างเคร่งครัด การภาวนาเป็นนิจตัดความกังวลของโลกภายนอกให้ได้และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทางวัดที่ตั้งไว้ฝึกพุทธานุสติและยังฝึกไม่ได้ทางวัดจึง ทำทำตามที่พระอาจารย์เอกลักษณ์ได้เมตตากล่าวไว้นะครับ วัดที่นี้ วัดพุทธพรหมยานนี้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจนะครับมีกิจกรรมต่างๆอันมากมาย และมีจุดเช็คอินต่างๆนะครับ ทำให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนเพลิดเพลินได้ทั้งวันจนแทบลืมเวลานะครับ วัดพุทธพรหมยานเปิด ทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับ และ เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีคนนิยมมาที่วัดนี้มากมาย เป็นวัดสวยที่ได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์บนเกาะเป็นสถาปัตย์ที่งดงามตั้งอยู่บนเกาะลัดกลางแม่น้ำในตำบลคลองเขื่อนอำเภอบางคลานจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ล่ำลือว่าสวยงามเหมือนได้ไปไหว้พระพุทธเจ้าบนเกาะสวรรค์เรียก ได้ว่าต้องมาไหว้สักครั้งหนึ่งของชีวิต จุดเด่นของวัดก็คือวิหารแก้วที่ประดับด้วยกระจกแก้ววิบวับถัดมาเป็นเรือนทิพวิมานสีขาวมุกสองชั้นบนเรือเป็นประดิษฐาน พระวิสุทธิเทพ สมเด็จองค์ปฐมปาง พระนิพพานพญายมราช ศาลาใช้ประกอบพิธี ทางศาสนาทำบุญทอดกฐิน และทางนี้ทางวัดกำลังสร้างพระอุโบสถเพื่อประดิษฐานพระวิสุทธิเทพสมเด็จพระองค์ปฐมปางพระนิพพาน ความสูง สิบเอ็ด เมตรโดยท่านสามารถร่วม การสร้างถวายแผ่นเงินเพชรประดับได้ตามศรัทธา จุดเด่นก็คือวิมานแก้วประดิษฐ์ประดาด้วยกระจกแก้ววิบวับนะครับ สองชั้นนะครับ ยังมีพระพุทธรูปปางนาคปดและพระชำระหนี้สงฆ์ทุกอย่างออกแบบโดยสีโทนที่สะอาดตาแฝงไปด้วยธรรมะ และขณะนี้ทางวัดได้ เร่งสร้างพระอุโบสถให้เสร็จ นะครับ การเดินทางที่จะมาที่วัดนี้ได้ก็คือเดินทางมาได้เพียงทางเรือทางเดียวเท่านั้น โดยนำรถมาจอดได้ที่บริเวณท่าเรือ เทียบเรือของวัดพุทธ วัดพุทธพรหมยานและนั่งเรือมายังที่วัด ในราคา ยี่สิบ บาทต่อท่าน ซึ่ง ได้ตั้งตู้ซื้อบัตรได้ตรงบริเวณตู้กระจกสีดำ และให้เรือบริการทุกวันเวลา แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ รถท่านสามารถจอดบริเวณที่วัดทางท่าเทียบเรือของวัดได้เลยนะครับ ทุกวันมีความปลอดภัยสะดวก มากเลย ถ้ามาไม่เจอแล้วสามารถกดลิงก์ ทาง ทางด้านล่างและนำมาจอดรถเรือที่วัดได้เลยนะครับ บัตรหางเรือสามารถ ซื้อกาแฟที่ฝั่งของวัดได้นะฮะ เป็นส่วนลด นั่นไปเอง การเดินทางนะครับ ที่จะมาวัด พุทธพรหมยานวัดนี้ตั้งห่างจากกรุงเทพไปทางทิศตะวันออก ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ สามารถเดินทางได้โดยรถยนต์หรือรถสาธารณะ วัดมีป้ายบอกทางชัดเจนและจะเข้าถึง ง่ายจึงสะดวกสำหรับผู้ที่อยู่ในตัวเมือง การไปเยี่ยมชมวัดพุทธพรหมยานนั้นไม่ใช่ แค่ไปวัดเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสในการฟื้นฟูจิตใจและ วิญญาณอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธศาสนา หรือเพียงแต่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน วัดแห่งนี้จะมอบประสบการณ์อันล้ำลึกที่ ติดตรึงอยู่ในความทรงจำของท่านไปอย่างอีกยาวนาน แม้คุณจะจากไปจากโลกนี้แล้วก็ตาม การวางแผนการเยี่ยมชมของคุณวันนี้จะก้าวไปสู่ความสงบ ภายในและการมีสติอย่าง ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ